ไม่มีเวลาไปกิจนิมนต์จะไปเจริญพุทธมนต์ตรงนั้นตรงนี้ไม่มีเลยญาติโยมมีแต่เวลาไปกิจนิมนต์บรรยายเรื่อง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเดียวที่เราซึ่งเป็นวันนี้เนี่ยได้ทราบข่าวว่า มีผู้อำนวยการมีผอ.มีหัวหน้างานต่างๆมาเนี่ยเราจะต้องผูกฝัง เด็กที่อยู่ด้านหลังญาติโยม ฝากผอ.ทุกโรงเรียนว่าเราต้องนำ ยาเม็ดแรกซึ่งเราเรียกว่าพระรัตนตรัยเนี่ยโยมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเอาไปเลี้ยงเด็กเด็กพวกเรา ให้ได้ แล้วเมื่อจิตของเขาเนี่ยโยมนึกดูนะ พูดไปนานนะโยมนะไม่ถึง10 นาที แต่ถ้ามันเกินโยม ยกมือขึ้นอาจารย์10 นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวเด็กๆจะได้พูด คือมีเด็กคนหนึ่งญาติโยม เขาท่องรำลึกพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเนี่ยได้วันละ 30,000 รอบ เด็กคนนี้เป็นโรคสมาธิสั้นญาติโยม เด็กคนนี้ เด็กๆข้างหลังอก เขาอยู่ป.5 เขาเป็นโรคสมาธิสั้น เขาเขียนตัวหนังสือไม่สวยเลย นะ แล้วเขารำลึกพระรัตนตรัยวันละ 30,000 รอบ ปรากฏว่าไม่ถึงเดือนญาติโยม โรคหาย ตัวหนังสือสวยกว่าเดิม ครูตกใจกันผู้ปกครองตกใจ ไง นี้ถึง เนี่ยเขาถึง เปลี่ยนจากเดิมได้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย รำลึกพระรัตนตรัยพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถรำลึกอย่างนี้ญาติโยม วันละ 30,000 รอบแสดงว่าเด็กคนนี้ต้องรำลึกนาทีหนึ่งกี่รอบญาติโยม โอ้อาตมาว่า นาทีหนึ่งนี่ เลย20 รอบ โยมจับ1 นาทีนะจับ1 นาทีนะอาตมาจะลองระลึกให้ดูแล้วโยมก็ระลึกไปด้วยนะ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอาละไม่ถึง1 นาทีขนาดนี้ยังไปกี่รอบแล้วญาติโยม 9 รอบหรือ10 รอบ9 รอบ แล้วเด็กคนนี้เขาโอ้โห ข้างหลัง เด็กวัยรุ่นข้างหลัง อ้าวว่าพร้อมอาจารย์สิพุทโธ